ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ Happiness Channel มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ เจ็ด ข้อเสียของการเป็นมนุษย์ขี้เกรงใจ ที่อาจทำร้ายตัวคุณโดยไม่รู้ตัว มาฝากท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ จริงอยู่ที่ว่าความเกรงใจจัดเป็นคุณสมบัติที่ทุกคนควรมี แต่ในบางทีการมอบความเกรงใจไปกับสิ่งที่ไม่สมควร ก็อาจส่งผลด้านลบๆให้กับตัวเองได้ด้วยเช่นกัน หนึ่ง ไม่ได้ทำตามที่ใจอยากจะทำ ด้วยความที่เป็นมนุษย์ขี้เกรงใจ และมักจะชอบห่วงใยความรู้สึกของคนอื่น มากกว่าตัวเองอยู่เสมอ จึงทำให้ไม่ค่อยได้พูดในสิ่งที่ใจคิด หรือทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่สวนทาง และขัดแย้งต่อความต้องการของตัวเองอย่างช่วยไม่ได้ นั่นอาจเป็นเพราะกลัวว่าจะเกิดการกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของผู้อื่น แบบที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจ จนสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างจริงจังสักที สอง ต้องคอยระมัดระวังความรู้สึกของคนอื่น คนที่มีนิสัยขี้เกรงใจมากๆ จะเป็นบุคคลประเภทที่ชอบระมัดระวังความรู้สึกของคนอื่นไปพร้อมๆกัน กับการหลีกเลี่ยง การกระทำที่จะทำให้คนอื่นเกิดความรู้สึกไม่ดี ซึ่งในบางครั้ง ตัวเองก็ไม่ได้ต้องการที่จะทำแบบนั้น แต่ก็ต้องยอมเพื่อเป็นการตัดปัญหา และทำให้คนอื่นเกิดความรู้สึกสบายใจ ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ค่อยรู้สึกยินดียินร้ายอะไรด้วยเลยก็ตาม สาม บางครั้งก็ถูกมองข้ามความรู้สึกของตัวเอง เมื่อเกิดมาเป็นคนที่มีนิสัยขี้เกรงใจแล้ว ก็ค่อนข้างจะมีความยินยอม และอ่อนข้อให้กับคนอื่นๆได้อย่างไม่มีข้อแม้ จึงไม่ใช่เรื่องที่แปลกมากนัก หากคนรอบข้างมักจะใช้ความขี้เกรงใจนี้ เป็นเครื่องมือในการเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆ จนกลับกลายเป็นว่าถูกใจร้ายใส่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และยังได้สูญเสียความรู้สึกดีๆที่มีอยู่ไป โดยไม่ได้รับการเยียวยาอะไรกลับมาเลย สี่ พลาดโอกาสดีๆหลายอย่าง เพราะการตอบตกลงเมื่อถูกชักชวนให้ทำอะไรบางอย่าง กลายเป็นเรื่องที่ต้องคิดเยอะ และเกิดความรู้สึกเกรงใจอยู่ลึกๆ จึงมีส่วนทำให้พลาดโอกาสดีๆ ที่กำลังรอไปอยู่หลายครั้ง และมักกลับมาคว้าเอาไว้ไม่ทัน เนื่องมาจากความเกรงใจที่กลัวว่าคนรอบข้างอาจจะมองไม่ดี หากตอบตกลงไปแบบกระทันหัน และไม่ทันได้ยั้งคิดอะไรให้ดีเสียก่อน ห้า เกิดความรู้สึกลำบากใจ สิ่งหนึ่งที่คนประเภทนี้มักจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ ความรู้สึกลำบากใจ ที่ก่อตัวขึ้นแทบจะตลอดเวลา เพราะความขี้เกรงใจที่มีอยู่ในตัว ส่งผลให้ไม่ได้พูดหรือทำในสิ่งที่ต้องการ จนกระทั่งเกิดเป็นความลำบากใจ ที่อาจสร้างความอึดอัดได้อยู่ลึกๆ หก ไม่เป็นตัวของตัวเอง หลายครั้งที่ความขี้เกรงใจ มักเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้คนเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองในแบบที่อยากจะเป็น อันเนื่องมาจากการกระทำ รวมไปถึงคำพูดหลายอย่าง ที่ต้องคอยระมัดระวังไม่ให้คนรอบข้างรู้สึกไม่ดี เอาได้ง่ายๆ ซึ่งสุดท้ายแล้ว พฤติกรรมเหล่านี้ก็ถือเป็นตัวที่ย้อนกลับมาสร้างความอึดอัดให้กับตนเอง เพราะความที่ไม่ได้แสดงออกถึงความเป็นตัวตนได้อย่างแท้จริง เจ็ด เกิดความคิดเล็กคิดน้อย ความขี้เกรงใจ จัดเป็นอีกสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้มนุษย์ทั้งหลาย เกิดความคิดเล็กคิดน้อย และคิดมากเกินกว่าเหตุ ทั้งๆที่ความจริงอาจจะไม่ได้มีอะไรเป็นไปอย่างที่คิดเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถือเป็นการกระทำที่ได้บั่นทอนจิตใจตัวเองไปก่อนล่วงหน้าแล้ว เพราะความคิดมากและคิดแทนคนอื่นที่ตนเองกำลังเป็นอยู่ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม เจ็ดข้อเสียของการเป็นมนุษย์ขี้เกรงใจ ที่อาจทำร้ายตัวคุณโดยไม่รู้ตัว หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุข สนุก และได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ